เนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับน้อยกว่าหลัก ประกันสุขภาพแล้วก็คือ30 บาทเนี่ยนะครับก็จะน้อยกว่าแต่ว่าเขาสามารถเบิกจ่ายแล้วก็ใช้อะไรได้ของได้ดีกว่านะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่สิทธิ์3สิทธิ์เนี่ยครับตัวผมเองกับเพื่อนๆเนี่ยพยายามทำให้สิทธิ์เนี่ยมันเท่าเทียมกันนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังทำไม่ได้นะครับก็ได้ไปคุยกับท่านรัฐมนตรีนะครับยื่นหนังสือนะครับพยายามเสนอว่าพยายามทำได้ไหมให้สิทธิ์กับสิทธิ์เนี่ยมันเท่ากันเพื่อจะได้มีความเท่าเทียมนะครับของหลายๆคนเพราะว่าคนที่ยากลำบากมีเยอะนะครับ ก็เรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็มีเรื่องของศูนย์ สิรินธรนะครับเพื่อการฟื้นฟูนะครับสมรรถภาพนะครับการแพทย์แห่งชาตินะครับศูนย์นี้นะครับจะเป็นเรื่องศูนย์หนึ่งในการให้กายอุปกรณ์นะครับกายอุปกรณ์เช่นรถวีลแชร์ครับแขนขาเทียมนะครับพวกนี้นะครับสามารถไปเบิกได้นะครับเราเจอคนพิการที่ไหนนะครับเราสามารถบอกเขานะครับเขาไปไม่ได้นะครับก็ติดต่อนายกอบต.นายกเทศบาลนะครับช่วยจัดรถรับส่งไปให้หน่อยนะครับแล้วก็พาเขาไปนะครับการพาไปนะครับ ก็อาจจะไปกันหลายๆคนนะครับนัดรวมกันไป5 คน 10 คนเพื่อจะได้ทำทีเดียวแล้วก็ทำให้เขาได้เข้าถึงสิทธิ์เรื่องของ รถเข็นก็ได้นะครับไปขอได้ไปช่วงเช้านะครับหมอตรวจตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงเนี่ยหมอจะไม่ค่อยตรวจแล้วนะครับแล้วก็ได้รับ การอุปกรณ์ภายในครึ่งวันนะครับก็จะเสร็จเร็วนะครับตอนนี้แนะนำนะครับก็เป็นรถแบบนี้นะครับแต่เป็นรถที่เป็นมาตรฐานธรรมดานะครับไม่ใช่เป็นรถที่ดีนะครับไม่ใช่เป็นรถที่ดีมากนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่รถสปอร์ตไม่ใช่รถที่เบาจนสามารถที่จะใช้งานได้สะดวกแต่ว่าเป็นมาตรฐานกลางนะครับแล้วก็นี่คืออุปกรณ์นะครับมือเทียมแขนเทียมขาเทียมนะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไปไหนสะดวกขึ้นนะครับก็มีห้องกายภาพในการฝึกกายภาพแล้วก็ทดลองนะครับในการใช้กายอุปกรณ์ต่างๆนะครับภาพนี้เป็นภาพเรื่องของการฝึกทักษะการขับรถยนต์นะครับอันนี้นะครับเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ทาง หน่วยร่วมบริการนะครับอย่างหน่วยนายแอลศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการเนี่ยกำลังได้เรื่องของ ข้อที่ 24 นะครับรายการฝึกทักษะการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานนะครับในนั้นเนี่ยครับจะมีเรื่องของการขับรถยนต์ด้วยนะครับพวกคนพิการเราเนี่ยชอบนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าบางทีเขาก็มีรถนะครับพอพิการปุ๊บไม่รู้จะทำไงเอารถจอดทิ้งไว้เฉยนะครับก็เลยอยากจะว่าจะขับรถได้นะครับหรือบางทีเขาเห็นผมขับรถเองเนี่ยนะครับเขาก็อยาก ฉันก็น่าจะขับได้นะครับก็มีเรื่องทักษะการขับรถยนต์ขึ้นนะครับการขับรถยนต์ก็ไม่ยากครับนะครับก็พาคนพิการไปตรวจนะครับกับหมอก่อนว่า ทางกายภาพเป็นยังไงบ้างสายตานะครับไปตรวจสายตาว่าโอเคไหมเรื่องของการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อนะครับรวดเร็วไหมนะครับสามารถหมุนแขนได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่อันตรายนะครับก็สามารถจะขับรถได้นะครับพอเสร็จแล้วก็ไปตรวจตานะครับตรวจสายตาสายตาเอียงไหมสายตาสั้นยาวขนาดไหนนะครับ จากนั้นเสร็จก็มีเรื่องของการทดสอบนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องฝึกเสมือนจริงนะครับ ในการขับรถมูลค่าเนี่ยหลายล้านนะครับ แต่ตัวเนี้ยฝึกได้เนี่ยสามารถที่จะเอา เขาเรียกจะมี คล้ายๆกับใบนะครับ บอกมาเลยว่าเราผ่านนะครับได้กี่เปอร์เซ็นต์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของมีการ มีสัตว์วิ่งผ่านถนน มีการขับรถยังไงจะจอดยังไงจะ ว่าของตรงนี้ให้กับคนพิการทุกคนได้ไหม แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ จะได้เฉพาะคนที่มีอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ เดินบนฟุตบาทโดนรถชน ขับรถเองแล้วโดนชน หรือว่าไปชนเขาแล้วก็พิการ อันนี้ก็จะได้เรื่องสิทธิ์ของ อุปกรณ์เหล่านี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งไว้ทำให้ดูดีขึ้นนะครับเบาะรองนั่งโลโก้นะครับเบาะโลโก้ก็คือเบาะลมนะครับ จะทำเรื่องการป้องกันเรื่องก่อน ป้องกันเรื่องแผลกดทับลดแผลกดทับนะครับไม่ให้เป็นนะครับ อย่างผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นเบาะเจลนะครับ เดี๋ยวเราจะมีสอนให้ดูนะครับเบาะเจลเนี่ยราคาก็หลายหมื่นอยู่นะครับพวกนี้เนี่ยครับเบาะตัวนี้ครับ อันนี้เป็นเบาะอย่างดีนะครับ เป็นเจลแล้วก็ มันทำให้เราเนี่ยเป็นซิลิโคนนะครับโทษทีครับ อันนี้เป็นซิลิโคนนะครับซิลิโคนที่ใช้ทำกับหน้าอกอะไรเนี่ยนะครับ มันทำให้กระจายความร้อนได้ดี แล้วก็ลดแผลกดทับนะครับ มูลค่าก็แพงอยู่นะครับ อันนี้สามารถเบิกใช้เบิกได้นะครับ นี่ครับสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ จากผู้ประสบภัยบนท้องถนน ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ ตุลาเนี่ยนะครับก็จะมีการยื่นนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ไปยื่นที่ขนส่งนะครับ แต่ละจังหวัดนะครับ แล้วก็เตรียมว่าจะต้องขออะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ขอให้ของที่มีดีและก็คุณภาพนะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งครับ ขั้นตอนเดี๋ยวไปดูเอาใน Google ก็ได้นะครับ วิธีการว่ายังมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เสริมอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นภาพหนึ่งนะครับของการที่ สิทธิทางการแพทย์นะครับ คราวนี้มาเรื่องสิทธิการศึกษานะครับคนพิการนะครับสามารถเรียนฟรีได้นะครับถึงปริญญาตรีนะครับใบแรกเท่านั้นนะครับอันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับการเรียนเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของการเด็กเล็กที่สามารถเรียนในศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับซึ่งจะมีทุกจังหวัดนะครับใน77จังหวัดนะครับซึ่งศูนย์การพิเศษเนี่ยนะครับมีมากที่สุดในโลกนะครับประเทศเราเนี่ยนะครับตั้งมันทุกจังหวัดเลยนะครับแต่เรื่องของการบริการเรื่องของ การใช้จ่ายเนี่ยนะครับบางทีเรายังไม่สนับสนุนพอนะครับเช่นค่ารถนะครับที่จะแม่พ่อนะครับต้องหยุดงานแล้วก็พาลูกไปเรียนนะครับแล้วก็พาต้องมานั่งรอทุกวันแล้วก็กลับนะครับนี่คือปัญหา นะครับวันหนึ่งเนี่ย 4,000 5,000 นะครับมีค่ารถต่างหากด้วยบางทีไปถึง 7,000 นะครับต่อวันนะครับอันนี้คือล่ามนะครับล่ามจะได้เยอะกว่าผู้ช่วยเยอะนะครับเพราะว่าล่ามเนี่ยเขาต้องเรียนหลายปีนะครับเรียน4 ปี 5 ปีนะครับถึงจะได้ วุฒิบัตรมาประกาศนียบัตรนะครับในการที่จะเป็นล่ามได้นะครับ อันนี้ล่ามมืออาชีพนะครับ ที่เขาทำอยู่นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของสิทธิปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะครับ ปรับปรุงที่อยู่อาศัยเนี่ยครับก็คือการดัดแปลงที่อยู่อาศัยนะครับไม่ได้สร้างใหม่นะครับเป็นแค่ดัดแปลงปรับปรุงให้มันอาศัยอยู่ได้สะดวกและปลอดภัยนะครับแล้วก็ ไม่ ต้องมีฐานะสำคัญคือต้องยากจนนะครับอันนี้จะปรับปรุงได้ฐานะของคนพิการคนนั้นต้องยากจนนะครับซึ่งจะเป็นสิทธิ์หนึ่งที่ถึงจะให้เขาได้รับเรื่องของสิ่งปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไม่เกินนะครับหลังละ 20,000 บาทนะครับ20,000 บาทซึ่งอนาคตปีหน้าอาจจะปรับเป็น 50,000 บาทนะครับซึ่งจะเพราะว่าที่ต้องปรับเพิ่มเนี่ยเพราะว่าแค่ทำห้องน้ำห้องนึงเนี่ยนะครับมันก็เกินแล้วใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ยพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็มีค่าใช้จ่ายของช่างนะครับหรือว่าวัสดุอุปกรณ์ไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็คือที่เขาจะปรับปรุงขึ้นนะครับก็เพิ่งไปประชุมล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมานะครับก็ข่าวดีหนึ่งที่ว่าจะปรับจาก 20,000 เป็น 50,000 นะครับแล้วก็อันนี้ไปยื่นที่กับท้องถิ่นนะครับแต่ละพื้นที่นะครับ อันนี้คือบ้านนะครับที่เขาต้องปรับปรุงนะครับโดยเฉพาะเด็กบ้านไหนที่มี เป็นผู้หญิงพิการนะครับแล้วก็มีรั้วไม่มีหน้าต่างประตูอะไรไม่แน่นหนานะครับหรืออะไรพวกนี้นะครับอันนี้เขาก็จะให้โอกาสนะครับในการปรับปรุงเพราะว่าป้องกันอันตรายให้กับเด็กพิการด้วยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครสะดวกนะครับใช้มือถือสแกนเอาก็ข้อมูลเรื่องของการปรับปรุงบ้านเนี่ยจะมีหมดเลยนะครับมีเยอะเลยครับประมาณเล่มหนึ่งขนาดนี้เลยนะครับก็จะไปรู้ได้เลยว่าต้องทำยังไงแบบไหนอย่างไรนะครับก็ถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้ครับนะครับเดี๋ยวพวกนี้นะครับสามารถจะค้นหาและสืบค้นได้ใน Google นะครับ คราวนี้นะครับมาดูเรื่องของเบี้ยความพิการนะครับเบี้ยความพิการตอนนี้ทราบไหมครับว่าได้เท่าไหร่ครับ800ได้ข่าวว่าตุลานี้จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 1,100ได้ทุกคนไหมครับ ไม่ทุกคนโอ้โหเยี่ยมมากเลยไม่ได้ทุกคนเพราะอะไรครับ มันมีอย่างนี้ครับก็คือว่าคนที่มีบัตรประชารัฐนะครับถึงจะได้เพิ่ม200เป็น 1,100 นะครับเพราะงั้นคนพิการที่อายุเกิน18ไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เด็กเนี่ยนะครับจะไม่ได้ นะครับอันนี้คนพิการไม่ทราบเลยนะครับหลายคนผมว่าประมาณ 90% เนี่ยไม่ทราบเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่อง นะครับต้องมีเรื่องแน่ผมว่านะครับเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องของการได้ร้องเรียนขึ้นมานะครับว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะหลายคนเตรียมรอรับเงิน 1,100 นะครับแต่เด็กนะครับที่อายุต่ำกว่า18ลงไปเนี่ยจะได้ทุกคนนะครับไอ้ตรงที่ได้มาเนี่ยอาจจะเกิดการขับเคลื่อนนะครับในการที่เรียกร้องนะครับจากยูนิเซฟนะครับหรือว่า สภาคนพิการทุกประเภทนะครับไปช่วยกันขับเคลื่อนว่าควรจะให้ 1,100 ทุกคนนะครับแต่ตอนนี้ได้เฉพาะแค่เด็กนะครับกับ คนที่แบบบัตรประชารัฐนะครับที่จะได้ 1,100 นะครับอันนี้เป็นข่าวหนึ่งที่พวกเราต้องเก็บข่าวไปแจ้งให้เขาทราบนะครับแล้วก็จะพยายามที่จะแก้ไขนะครับไม่งั้นก็จะเกิดปัญหานะว่าเอ๊ะฉันจะได้ฉันเตรียมตัวแล้วมันกดไม่ได้นะครับล่าสุดนี้ก็ทราบอยู่ใช่ไหมครับว่า เงิน800จ่ายช้าใช่ไหมครับนะครับแต่ตอนนี้ได้แล้วนะครับทุกคนได้แล้วนะครับจ่ายเร็วเขาตอนแรกว่าจะจ่ายวันที่22กันยานะครับแต่ปัจจุบันนี้จ่ายเขาเร่งมาหน่อยให้จ่ายวันที่17นะครับก็ได้ประมาณตี 1 ตี 2กันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราต้องร้องนะครับเราเฉยไม่ได้นะครับอันนี้เรื่องหนึ่งนะครับของการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางนะครับ คนพิการก็อยู่ในกลุ่มของคนเปราะบางนะครับแต่คนพิการเนี่ยนะครับไม่ได้เงินเท่ากับคนทั่วไปนะครับเขาได้เท่าไหร่ครับ 15,000 ใช่ไหมครับ 15,000 นะครับ3เดือนแต่เราได้ตอนนี้ได้แค่ 3,000 บาทนะครับแต่ก็ยังดีครับไม่งั้นก็ดีก็พยายามเรียกร้องให้ได้มานะครับนี่เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้คือการปรับเบี้ยเพิ่มนะครับ200 บาทนะครับต้องมีบัตรคนจนที่บอกแล้วนะครับ แล้วก็บัตรประชารัฐนะครับ เขาบอกว่าเยียวยาหรือยืดยาวนะครับทำไมคนพิการต้องลุกขึ้นมาช่วยตัวเอง ทุกอย่างนะครับที่เงินที่ได้มาเนี่ยคนพิการต้องไปเรียกร้องนะครับบางทีเขาถ้าเราไม่เรียกร้องเราจะไม่ได้นะครับ800 บาทคนพิการก็ไปรณรงค์ไปขอมานะครับจนได้มานะครับตอนนี้เราจะขอปรับเพิ่มนะครับอันนี้เขาบอกได้แน่ๆนะครับแต่ทีนี้ได้ทุกคนไม่ทราบว่าผู้สูงอายุได้ไหมครับ ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ โอเคครับได้พร้อมกันก็ดีครับ ก็จริงแล้วใครช่วยใครก็ได้หมดแหละครับนะครับบางทีแล้วคนพิการเรียกร้องขอเรื่องเงินนะครับผู้สูงอายุก็จะได้ตามด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดพวกเราทั้งคนพิการและผู้สูงอายุมาช่วยจับมือกันแล้วก็ช่วยกันเรียกร้องผมว่ามันจะต้องดีกว่าแน่นะครับเพราะว่าจำนวนผู้สูงอายุเนี่ยเยอะกว่านะครับคนพิการเรามีแค่2 ล้านเสียงคนพิการเนี่ยน้อยครับนะครับแล้วคนที่เขาอยู่ ควบคุมกำกับดูแลเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าเสียงเราน้อยแต่ถ้าเกิดเรามีผู้สูงอายุเข้าร่วมด้วยเนี่ยนะครับ เสียงเราจะเยอะขึ้นนะครับคราวนี้นะครับ มาดูเรื่องสิทธิ์ของคนพิการด้านสังคมบ้างนะครับคนพิการทุกคนนะครับคงไม่อยากจะอยู่นอนอยู่กับบ้านนะครับหรือพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับพอสูงอายุมากขึ้นก็คงไม่อยากจะจมอยู่กับบ้านหรือติดอยู่กับเตียงใช่ไหมครับเพราะงั้นการออกมาร่วมสังคมเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำนะครับเมื่อกี้นี้ท่านใดอายุ77นะครับช่วยยกมือหน่อยครับ เนี่ยไหมครับนั่งหน้ายังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมครับ นะครับอยากจะจมอยู่กับบ้านไหมครับไม่อยากเห็นไหมครับนะครับเพราะงั้นนะครับการมาร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เรามาร่วมกิจกรรมในสังคมแล้วเราก็ได้ความรู้นะเราได้โอกาสนะครับเราได้ความรู้เราเอาไปใช้ประโยชน์ให้กับคนอื่นได้นะครับเพราะงั้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ต้องมีส่วนร่วมในสังคมภาพที่เห็นนี้เป็นภาพของการ จัดงานวันคนพิการสากลจังหวัดนนท์นะครับซึ่งมีการเดินรณรงค์ด้วยนะครับผมว่าน่าจะเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยนะครับที่ มีงานคนพิการแล้วก็มีการเดินรณรงค์นะครับการเดินรณรงค์เนี่ยไม่ใช่การประท้วงนะครับแต่เป็นการบอกกล่าวนะครับให้คนในสังคมเนี่ยเข้าใจคนพิการมากขึ้นเข้าใจเรื่องของการทำสิ่งแวดล้อมให้เอื้อกับคนพิการเข้าใจในเรื่องความต้องการของเรานะครับมันก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆเนี่ยหายไปนะครับ นี่เป็นภาพหนึ่งของการที่จัดงานที่จังหวัดนนท์นะครับปีหนึ่งก็ประมาณ 1,000 คนนะครับ800 ถึง 1,000 คน นะครับแล้วก็ไปร่วมงานวัดนะครับในวันเทศกาลสำคัญต่างๆนะครับบางวัดเนี่ยใจดีมากเลยนะครับหลวงพ่อท่านบอกว่าหยุดเครื่องเสียงหยุดอะไรหมดเลยนะครับแล้วก็ ให้เราเนี่ยครับได้เวียนเทียนนะครับในช่วงกลางวันก่อนกลางคืนเพราะว่าบางทีแล้วเรากลับบ้านลำบากนะครับก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตอาจารย์ค่ะก่อนที่เราจะพักเบรกนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่ออีกถึงเวลา 10:15 น.นะคะ ขอประชาสัมพันธ์ค่ะผู้เบาๆนะคะผู้ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญ นู่นเลยค่ะด้านประตูทางออกนะคะหลังนอกห้องนะคะขออนุญาตเรียนเชิญพบ ท่านประธาน ผู้จัดงานนะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ1คุณรุ่งทิพย์ทวิวิน2คุณไพฑูรย์ทวิวิน3คุณจันเพ็ญเกิดม่วงหมู่ ได้ยินชื่อแล้วค่อยๆทยอยออกไปได้เลยค่ะ4คุณพิสมัยหินอ่อน5คุณเสงี่ยมแจ่มจิต6คุณมะลิคำเมือง7คุณสมพรศรีเจริญ8คุณทวง สุยเสริญศิลป์9คุณขจีนุชสุขศิลป์10คุณสรชัยสุขศิลป์11คุณพัชรนันท์เถื่อนสมบัติ12คุณจินตหาร สุขรอด 13 คุณชนิดาแซ่จึง 14 คุณกันทิมาใย ลีอาง 15 คุณกันทันกมลทรงรอด 16 คุณกัญญาลักษณ์โกสาทอง 17 คุณวันดี เก่าเนสุวรรณ 18 คุณ ทิติภาชินแสง 19 คุณดวงกมลวันวาด วันนุวาสนะคะ 20 คุณทวดีอ่อนละไม 21 คุณประเสริฐอ้นรัตน์ 22 คุณจินตนาเกิดมีมูล 23 คุณปทุมมานาคชู 24 คุณบัวหลัน ยี่ชัย 25 คุณอนงเอี่ยมมา 26 คุณเสียงสารเอี่ยมมา 27 คุณจุรีพรสุขวิมลไพศาล 28 คุณรำพึงอ้นรัตน์ 29 คุณมนทาก้อนคำนะคะ ทั้ง 29 ท่านขออนุญาตเรียนเชิญ โต๊ะ ถ่ายเอกสารด้านหน้าเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ต่อได้เลยค่ะ
จะ15แล้วนะครับพักเลยนะครับ
โอ้อาจารย์ขัดจังหวะอาจารย์ถึงเรื่องไหนคะสิทธิคนพิการตามกฎหมายเรื่องสำคัญด้วยเนาะอาจารย์จะพักเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับพักก่อนก็ได้ครับเนาะพวกเราได้
ได้ค่ะ อย่างนั้น เดี๋ยวอีกนิดนึงค่ะขออนุญาตธุระทั้ง
อ๋อได้
29 ท่านแป๊บนึง
งั้นเดี๋ยวผมขออีกสัก5 นาที
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ให้ตัดธุระข้างนอกให้เสร็จก่อนนะครับครับวันนี้มาต่อเลยนะครับเรื่องของสำคัญเลยนะครับเรื่องมาตรา 20 นะครับที่ผมบอกแล้วว่ามันมี 20 หน้านะครับในนี้นะครับเปิดอ่านดูให้เข้าใจนะครับมันทำให้คนพิการเนี่ยเข้าถึงการเข้าถึงประโยชน์นะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์จากสิ่งอำนวยความสะดวกกันเป็นสาธารณะเนี่ยครับตลอดสวัสดิการนะครับและการช่วยเหลือของรัฐได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เราเอาไปปฏิบัติแล้วก็ไปช่วยเหลือเพื่อนๆคนพิการนะครับ สิทธิ์ตรงนี้นะครับมันสำคัญเรื่องของการสิ่งความสะดวกนะครับในความสิ่งในความสะดวกเนี่ยนะครับมันมีเรื่องต่างๆเยอะเลยนะครับในการเข้าถึงนะครับภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ผมไปที่เกาหลีนะครับไปเกาหลีแล้วก็ไปได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็เป็นเรียกว่าอุโมงค์นะครับเป็นสะพานนะครับสะพานปลานะครับซึ่งนะครับถ้าเป็นประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ผมเข็นรถไปอย่างเงี้ยเขาคงไม่ให้ลงไปแบบนี้หรอกนะครับเพราะว่าคงจะกลัวนะครับแต่ที่นั่นก็ปล่อยนะครับเขาแค่เฝ้าดูเรานะครับแล้วก็ให้เราตัดสินใจนะครับผมก็ลงไปแล้วก็มือสัมผัสน้ำแล้วก็มาชิมก็เค็มครับ <laughs> เค็มเหมือนพวกในประเทศไทยนะครับแต่ดีตรงที่ว่า นิสัยนะครับหรือว่าคนที่นั่นนะครับเขาเข้าใจคนพิการนะครับ เขาไม่มาเฮ้ยอันตรายนะอย่าทำนะอย่าลงนะอะไรแต่คอยเฝ้าระวังนะครับแล้วก็เตรียมช่วยเหลือนะครับก็ที่นั่นนะครับ สิ่ง เป็นเขานะครับมันเป็นแหลมมันเป็นอะไรที่อยู่ทะเลล้อมรอบนะครับแต่สิ่งอำนวยความสะดวก สามารถเข้าถึงได้นะครับมีทางลาดนะครับมีอะไรทุกอย่างพร้อมโรงแรมเล็กๆนะครับเขามีทางลาดมีห้องน้ำพร้อมหมดเลยนะครับเพราะงั้นที่นั่นนะครับ ทำไมดีจังนะครับไอ้การที่ผมไปตรงนั้นน่ะคือจริงๆแล้วนะครับ เราทำกฎหมายนะครับ CRPD นะครับกฎหมายโลกนะครับแล้วก็ต้องมีเรื่องของการทำเรื่องของสิ่งในความสะดวกนะครับไปรายงานโลกให้ทราบนะครับที่นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมไปรายงานให้กับ ชาวโลกก็ทราบนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ย การช่วยเหลือคนพิการได้ดีขนาดไหนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกไปนะครับว่าเรายังได้ดีไม่จริงนะครับอย่างที่รายงานไปนะครับเพราะว่าที่นั่นนะครับเขามีสสนะครับ100เนี่ยเขาจะมีส20% เนี่ยนะครับเขาจะมีสสคนพิการนะครับไปดำรงตำแหน่งแล้วก็ไปปรับแปะกับ แก้ข้อกฎหมายนะครับให้เอื้อนะครับกับคนพิการก็เลยเขาเลยสามารถจะทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับก็นี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ประเทศไทยเราก็น่าจะมีเรื่องของการที่จะเอาความรู้ตรงนี้มาใช้แล้วก็เปลี่ยนแปลงประเทศเราด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีก็คือมีอัตราส่วนนะครับของคนที่พิการหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยเข้าไปร่วมนะครับตรงนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งในการที่จะแก้ไขระเบียบต่างๆนะครับ ตรงนี้ เอาเริ่มเดี๋ยวพักยังครับหรือว่าอีกนิดหนึ่ง ไอ้สักครู่หนึ่งนะครับคราวนี้มาดูเรื่องสิทธิ์ในการเรียกร้องนะครับอันนี้เป็นวิดีโอนะครับในการเรียกร้องสิทธิ์สมัยยุคแรกๆนะครับยุคพันโทต่อพงกุลการชิตนะครับท่านเป็นผู้นำคนพิการนะครับที่ เรียกร้องสิทธิ์นะครับให้คนพิการนะครับจนสมัยนี้ครับผ่านมานะครับทำให้คนพิการเนี่ยได้รับสิทธิ์เยอะแยะเลยนะครับแต่สิทธิ์เนี้ยมันเป็นสิทธิ์ที่อยู่ได้แค่ในกฎหมายในหนังสือนะครับแต่สิทธิ์ที่จะเกิดการปฏิบัติเนี่ยมันอยู่ที่พวกเรานะครับจะต้องพาให้เกิดการปฏิบัติได้นะครับลองดูนะครับภาพในอดีตเราพิทักษ์สิทธิ์กันแบบไหน
วันเวลา พันเปลี่ยนเวียนไป ใจของคนก็หมุนวนเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เด็กน้อยจนเติบแก่ ผ่านในพบปัญหาสารพัน ทุกขีดกันเดือดร้อนฉันเอาเปรียบเหยียบขยำหัวใจทำลายขวัญ ยกอย่างเรือนั้น